เอาละครับ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ZRP Channel กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวอีเวนต์เกมเศรษฐีกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากห่างหายการรีวิวอีเวนต์ไปนานมากๆนะครับผมก็ มีโอกาสกลับมารีวิวอีเวนต์กันอีกแล้วนะครับผมโอเคอีเวนต์ในวันนี้นะครับผมก็เป็นอีเวนต์เลหลังตัวละครสุดฮิตนะครับผม ก็จะมีดาร์คซิดนะครับผมโหดมากชิเอลครับ ไวนาเดียครับ มินิว่าวิเนว่าชุดว่ายน้ำ เมื่อกี้ลิ้นพันกันนะครับผม ลาเทพ เทพอะไรนะเทพ รัติการนะครับผมตัวหนังสือเล็กเกินไปมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมแล้วก็เลน่าชุดว่ายน้ำนะครับผม ก็มันก็จะแบ่งเป็นเท่าไหร่วะ1 2 3 4มันจะแบ่งเป็น4ระดับนะครับผมระดับแรกนะครับผมก็ต้องใช้ สมุดอัญเชิญตัวละคร S 1 อันนะครับผมก็จะมีเลน่าชุดว่ายน้ำนะครับผม ลานะครับผม และ แบบที่2นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็ใช้ สมุดอัญเชิญตัวละคร S จำนวน2อันนะครับ2ใบนะครับผมก็จะมี มินิว่าชุดว่ายน้ำตัวเดียวนะครับผม และขึ้นมานะครับผมก็ เป็น ใช้ สมุดอัญเชิญตัวละคร3อันนะครับผม3ใบก็จะแลกเป็นไว้นาเดียนะครับผม และ4อันก็แลกชีเอลนะครับผม5อันก็แลกดาร์คซิดนะครับผม โอเค ถ้าจะแลกสมุดอัญเชิญตัวละคร S เราก็ต้องจำเป็นต้องมี สมุดอัญเชิญสี ทองแดง A จำนวน3อันนะครับผม สมุดอัญเชิญ สีเงิน A 3อันนะครับผมแล้วก็ สมุดอัญเชิญสีทอง A 3อันนะครับผมก็จะแลกเป็นสมุดอัญเชิญตัวละคร S ได้1อันนะครับผม ถ้าใครสะสมสมุด อัญเชิญสีทอง A ได้จำนวน2อันนะครับผมก็สามารถแลกเป็นแพ็คตัวละครสุดฮิตได้นะครับผมในนี้ก็มีตัววาเลนไทน์นาโอมินะครับผม มีเมียนที่ถูกปลูกนะครับผม บิยฮองลางครับไว้มูฮุนนะครับผมเจ้าชายหลุยนะครับผมแรปเปอร์ นะครับผมราชินีเพลงร็อกนะครับผมตำรวจลาวีอองโรส ดาร์คลูเซียนะครับผมยูกะนะครับผมคิรินนะครับมีแต่ตัวเกลือๆทั้งนั้นนะครับผม โอเค แล้วก็มีอีเวนต์ Battleground ด้วยนะครับผมใครจะมาทำก็เชิญทำได้ตามสบายนะครับผมแต่ส่วนตัวผมขอไม่ทำแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่ได้เนี่ยมันได้ แบบว่า มันเล่นไม่ได้แล้วล่ะสำหรับช่วง แบบนี้นะครับผมเล่นไม่ได้แล้วล่ะนะ ก็ขอข้ามอีเวนต์ Battleground ไปเลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆรีวิวอีเวนต์ง่ายๆนะครับผมก็ ถ้าใครจะทำก็เชิญทำนะครับผมสำหรับตัวผมก็น่าจะยังไม่ทำหรอกนะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้ สำคัญจำเป็นอะไรนะครับผมเกี่ยวกับการ์ดตัวละครนะครับผมตัวที่พอเล่นได้ของผมก็มีอยู่ นะครับผมโอเคและผมก็จะมาอธิบายนะครับผมว่าผมหายไปไหนทำไมไม่รีวิวอีเวนต์ นะครับผม เหตุผลก็คือ ยอดวิวมันตกมากผมเลยคิดว่าคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมเลยเลิกทำไปสักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วค่อยกลับมาทำใหม่นะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอีเวนต์เกมเศรษฐีต่อไปเรื่อยๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม